สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาแนะนำให้รู้จักกับต้นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่มีชื่อเรียกว่าต้นเล็บครุฑลังกานะคะ ลักษณะของต้นเล็บครุฑลังกาจะเป็นลักษณะของไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ โดดเด่นในเรื่องของ ใบนะคะ ทรงกลมคล้ายกระทงนะคะนำไปใส่เป็นภาชนะใส่อาหารแห้งได้นะคะ เพื่อช่วยลดต้นทุนการค้าขายนะคะ โดยต้นนี้นะคะเชื่อว่าหากบ้านไหนมีนะคะ จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆได้ดีนะคะ ลักษณะของถ้วยเขานะคะ ของน้องเขาจะเป็นถ้วยกลมมนอย่างนี้นะคะ เมื่อโดนแดดนะคะ ใบของเขาก็จะโค้งกลมมนแบบนี้ ลักษณะของไม้ ต้นไม้ก็จะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้วยนี้นะคะสามารถใส่เป็นภาชนะใส่อาหารได้นะคะ ส่วนครั้งหน้าถ้าจะมีต้นอะไรมาแนะนำหรือไม้มงคลมาแนะนำให้รู้จักยังไง ติดตามกันอีกที